สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
อุสมันเดเบเล่แนวรุกชาวฝรั่งเศสกำลังหาทางชิ่งหนีบาร์เซโลนาหลังสิ้นสุดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นจุดหมายปลายทาง มูซาซิโซโกตัวแทนของอุสมันเดเบเล่แนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสของบาร์เซโลนาเริ่มต้นกระบวนการเจรจากับปารีสแซงต์แชร์แมงเกี่ยวกับการย้ายสังกัดของผู้เล่นวัย ยี่สิบสี่ ปีที่กำลังจะสิ้นสุดสัญญากับทัพบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ตามรายงานจากมุนโดเดบอร์ติโวเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา นับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด เดมเบเล่ทำผลงานไม่เป็นไปตามที่สโมสรคาดหวัง แต่ด้วยเหตุผลที่นักเตะกำลังจะสิ้นสุดพันธะในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า นั่นทำให้บาร์เซโลนาจำเป็นจะต้องเจรจาเพื่อทำข้อตกลงใหม่กับนักเตะ แต่ทว่ายักษ์ใหญ่จากแคว้นกาตาลุญญาไม่สามารถตอบสนองความต้องการของนักเตะที่เรียกร้องเงินค่าจ้างเกินกว่าที่สโมสรซึ่งกำลังประสบปัญหาทางการเงินจะจ่ายให้ได้ ก่อนมีข่าวว่าตัวแทนของนารุกวัย ยี่สิบสี่ ปี ปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดจากบาร์เซโลนา รายงานเพิ่มเติมระบุว่าซิโซโก้ตัวแทนของเดมเบเล่เริ่มต้นเจรจากับฝ่ายบริหารของแปแชร์เกี่ยวกับการย้ายไปค้าแข้งให้กับทีมดังเมืองน้ำหอมแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์ปีหน้า แม้นักเตะจะมีประวัติการบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวก็ตาม แต่ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี รวมถึงพรสวรรค์ด้านกีฬานั่นทำให้แปแชร์มองว่าการเซ็นสัญญากับเดมเบเล่จะเป็นส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบสำหรับสโมสรเช่นกัน เซอร์ดานซากิรีดาวเตะสวิตส่อแววต้องหาสังกัดใหม่อีกครั้งหลังไปล้มเหลวที่ลียงและจ่อโดนโละทิ้งในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวทั้งๆที่เพิ่งดึงมาจากลิเวอร์พูลแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น โอลิมปิกลียงสโมสรดังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสเตรียมจะแยกทางกับเซอร์ดานซากิรีปีกล่างตันทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกรานี้ตามรายงานจากเลกิปสื่อกีฬาเมืองน้ำหอม ซากิรีย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับลียงช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมาด้วยค่าตัว หก ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย สามสิบ ได้โอกาสลงเล่นในลีกเอิงแค่ เจ็ด นัดเท่านั้นและทำไปเพียง หนึ่ง ประตู หลังทำผลงานไม่ดีอีกทั้งค่าเหนื่อยยังสูงสร้างปัญหาให้กับลียงทำให้สโมสรพร้อมโละออกไปในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวนี้ ขณะที่ลียงก็ทำผลงานไม่ดีเช่นกันในฤดูกาลนี้หลังเล่นไป สิบแปด นัดมีแค่ ยี่สิบสี่ คะแนนเท่านั้นรั้งอันดับ สิบสาม ของตารางลีกเอิงห่างจากพื้นที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เจ็ด แต้ม นอกจากซากิรีที่ไปล้มเหลวกับลียง ก็ยังมีจอร์จินโญ่ ไวนัลดุม กองกลางชาวดัตช์ของ PSG อีกรายที่ไม่ประสบความสำเร็จในลีกเอิง หลังย้ายมาจากหงส์แดงเช่นกัน และมีข่าวว่าเจ้าตัวต้องการย้ายออกจากถิ่นปาร์คเดอะแปรง อูโก ยอริส ในด่านทีมชาติฝรั่งเศสของท็อตแนมฮอสเปอร์ ตกเป็นข่าว อาจตัดสินใจอำลาทีมแล้ว โดยเขาได้รับความสนใจจากนีซสโมสรในลีกเอิง ขณะที่ตัวเองเหลือสัญญาอีกเพียง หก เดือนเท่านั้น ยอริสวัย สามสิบห้า ย้ายมาเล่นกับสเปอร์เมื่อปี สองพันสิบสอง โดยนีซคือสโมสรแรกสุดในการลงเล่นระดับอาชีพของเขา และลงเล่นกับทีมนาน สาม ฤดูกาล ก่อนจะไปสร้างชื่อเสียงกับโอลิมปิกลียง และย้ายมาเล่นให้กับสเปอร์ในที่สุด โดยเขาอยู่กับสเปอร์มาแล้ว เก้า ฤดูกาลครึ่งด้วยกัน และกำลังจะเล่นครบ สี่ร้อย เกมในอีกไม่ช้านี้ ปัจจุบันเขาคือนายทวารมือหนึ่งและกัปตันทีมของสโมสรอีกด้วย ตามรายงานจากฟุตแมกาโต้ระบุว่านีสต้องการนายทวารคนใหม่ หลังจากที่วอเตอร์เบนิเตสในด่านมือหนึ่งคนปัจจุบันก็กำลังจะออกจากทีมเช่นกัน โดยการเลือกยอริสผู้ซึ่งเป็นเด็กปั้นของตัวเองมาก่อน ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย ผู้ที่ผ่านการลงเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก เกม และคว้าแชมป์โลกมาแล้ว หนึ่ง ครั้งในปี สองพันสิบแปด หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกแสดงท่าทีสนใจคว้าตัว จอร์จินิโอ ไวนัลดุม กองกลางของ PSG มาร่วมทัพในฤดูกาลหน้า หลังเจ้าตัวยืนยันต้องการย้ายออกจากทีมปาร์คเดอะแปรง กองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทัพ PSG เมื่อต้นซีซั่นที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวกลับไม่ได้รับโอกาสจากมาริซิโอ โปเชติโน่ กุนซือชาวอาร์เจนตินาให้ได้รับโอกาสลงเล่นมากนัก